ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท PTT Global Chemical สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานกระทรวงพลังงาน น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้พบกันในเช้าวันอังคาร 15 ตุลาคมนะครับวันนี้มีทั้งการประชุมครม.แล้วก็การประชุมรัฐสภานะครับตลาดหุ้นไทยเปิดตลาดมาเช้าวันนี้มีแนวโน้มที่ดูจะสดใสขึ้นนะครับเพราะว่าเปิดมาก็บวก 10.45 จุดนะดัชนีขึ้นมายืนอยู่เหนือ 1,470 จุดทันทีนะครับโดยสูงสุดในช่วงที่เปิดตลาดมาประมาณ 35 นาทีนะครับปรากฏว่าบวก 10.85 จุดนะครับแล้วก็ต่ำสุดนี่ก็ยังอยู่ในแดนบวกอยู่นะครับ 8.07 จุดนะก็เป็นทิศทางที่วันนี้คงจะต้องติดตามนะครับอย่างไรก็ตามข่าวจากสหรัฐอเมริกาซึ่งตลาดหุ้น Wall Street เมื่อคืนที่ปิดทำการนั้นดูจะเป็นข่าวดีนะครับ ว่าทางวุฒิสภาทั้งฝ่ายเสียงข้างมากก็คือฝ่ายเดโมแครตกับฝ่ายเสียงข้างน้อยรีพับลิกันนั้นน่าจะตกลงกันได้แล้วก็อาจจะมีคำตอบที่ชัดเจนในคืนวันนี้ตามเวลาบ้านเรานะครับก็คือวันอังคารของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยก็ค่อนข้างผันผวนนะครับเปิดตลาดมาก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบตลอดช่วงเช้าเลยนะครับจนกระทั่งมาถึงช่วงบ่าย อาจจะเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับทำให้มีแรงซื้อโดยเฉพาะจากนักลงทุนต่างชาติเข้ามานะครับก็ทำให้ดัชนีของ Set Index เริ่มขึ้นมาเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกได้นะครับแต่ว่ามูลค่าการซื้อขายก็ค่อนข้างเบาบางปิดตลาดเมื่อวานนี้ก็บวกไปได้เล็กน้อยนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ 2.06 จุดนะครับหรือว่า 0.14% โดยมูลค่าการซื้อขายก็ 32,434.95 ล้านบาทนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นักลงทุน ทั้งสถาบันทั้ง Prop Trade นะหรือว่าบัญชีหลักทรัพย์รวมทั้งนักลงทุนทั่วไปในประเทศหรือนักลงทุนรายย่อยขายสุทธิกันหมดทั้ง 3 กลุ่มเลยนะครับโดยสถาบันขายสุทธิ 316.55 ล้านบาทนะครับบัญชีหลักทรัพย์ก็ขายสุทธิ 387.52 ล้านบาทแล้วก็รายย่อยก็ขายสุทธิ 180.59 ล้านบาทก็คงมีเพียงนักลงทุนต่างชาตินะครับรับหน้าเสือเพียงรายเดียวครับเมื่อวานนี้ซื้อสุทธิไป 884.66 ล้านบาทนะครับ โดย 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดก็ยังวนเวียนอยู่ในกลุ่มเดิมๆนะครับก็คือกลุ่มสื่อสารกลุ่มสถาบันการเงินแล้วก็กลุ่มก่อสร้างนะครับโดยธนาคารทหารไทยเมื่อวานนี้มาอันดับ1เลยนะครับบวกไป16 สตางค์ครับทรูปรับลดลงไป15 สตางค์อันดับ2นะครับจัสมินก็ลบไป10 สตางค์นะครับปตท.ลบไป4 บาทแล้วก็อิตาเลียนไทยนะครับเมื่อวานนี้บวกไป25 สตางค์อันนี้ก็เป็นตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะครับมาดูตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็สหรัฐกันบ้างนะครับว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรเมื่อวานนี้ถ้าพูดถึงบรรยากาศโดยทั่วๆไปนั้นก็ยังปกคลุมด้วยความไม่ชัดเจน ของข่าวนะครับว่าตกลงแล้วเรื่องเพดานหนี้กับเรื่อง government shutdown ซึ่งเท่ากับว่าวันจันทร์นั้นก็เริ่มเป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วที่หน่วยงาน ของรัฐบาลกลางสหรัฐนั้นต้องปิดทำการ นะครับซึ่งในแง่จิตวิทยาแล้วก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนว่าจะคลี่คลายได้อย่างไรสำหรับยุโรปนะครับข่าวยังไม่มาในช่วงนั้นนะครับก็ทำให้ตลาดก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆปิดตลาดนั้นดัชนี Financial Times 100ของตลาดลอนดอนนะครับก็บวก 20.46 จุดครับ 0.32% ในขณะที่ DAX เยอรมันนะครับปรับลดลงไป 1.02 จุดหรือ 0.01% นะครับส่วน CAC 40 แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.98 จุดหรือว่า 0.07% มาที่ตลาดหุ้นสหรัฐครับก็จริงๆเปิดตลาดมาดัชนีหุ้นก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบตลอดนะครับทั้งดาวโจนส์ทั้ง NASDAQ แล้วก็ S&P 500 และแม้ว่าจะผ่านครึ่งเช้าไปก็ถือว่าดัชนีก็ยังปรับย่อลงด้วยความวิตกกังวลและความไม่ชัดเจนนะครับว่าตกลงจะได้ข้อสรุปกันหรือไม่ในเรื่องของการขยายเพดานหนี้แล้วก็เรื่องของการที่หน่วยงานรัฐจะกลับมาเปิดทำการได้อีกครั้งหรือไม่นะครับ อย่างไรก็ตามครับในช่วงท้ายๆก่อนจะปิดตลาดก็มีข่าวออกมาจากทำเนียบขาวนะครับว่าจากเดิมที่ทางประธานาธิบดีบารักโอบามามีกำหนดการที่อยากจะเชิญทั้งผู้นำเสียงข้างมากก็คือแฮร์รี่ลีดนะครับแล้วก็ผู้นำเสียงข้างน้อยก็คือตัวแทนจากพรรค รีพับลิกันนั้นเนี่ยมาเชิญมาเจรจากันที่ทำเนียบขาวนั้นประธานาธิบดีบารักโอบามาให้ประกาศเลื่อนการนัดพบดังกล่าวออกไปนะครับโดยให้เหตุผลซึ่งทำให้เป็นสถานการณ์บวกต่อตลาดหุ้นนะครับก็คือให้เหตุผลว่าการเจรจาระหว่างแฮร์รี่ลีดกับผู้แทนของพรรคเดโมแครตนั้น ผู้แทนพรรครีพับลิกันนั้นค่อนข้างจะมีแนวโน้มที่สามารถที่จะจบลงได้เองนะครับก็เลยทำให้เป็นข่าวดีแล้วก็ดาวโจนส์ก็ขานรับข่าวนี้ไปบวกไปปิดตลาด 64.15 จุดหรือ 0.42% นะครับเช่นเดียวกับ NASDAQ แล้วก็ S&P 500 ก็ปรับบวกกันโดยทั่วหน้านะครับ มาดูเรื่องของ หุ้นเอเชียเช้าวันนี้กันบ้างนะครับเอเชียเช้าวันนี้ปิดตลาดอยู่หลายตลาดนะครับเนื่องจากเป็นวันสำคัญของศาสนาอิสลามนะครับทั้งสิงคโปร์ทั้งจาการ์ตาทั้งฟิลิปปินส์รวมทั้งมาเลเซียด้วยวันนี้ก็ปิดทำการนะครับส่วนนิกเกอีเปิดทำการวันนี้เป็นวันแรกของสัปดาห์นะครับก็ปรากฏว่าเปิดมาดัชนีก็บวกมาตลอดทางล่าสุดนี้ก็บวกไป 74.98 จุดนะครับก็คงจะรับข่าวดีจากตลาดหุ้นที่ Wall Street ด้วยนะครับเซี่ยงไฮ้เมื่อวานนี้บวกอยู่วันนี้คงจะมีแรงเทขายทำกำไรนะครับทำให้ล่าสุดนี้ย่อลงไป 7.84 จุดหรือ 0.35% นะครับในขณะที่ฮั่งเส็งวันนี้เปิดเป็นวันแรกนะครับก็บวกไป 131.47 จุดหรือ 0.57% ในการซื้อขายขณะนี้ก็คงจะรับข่าวดีเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนราคาน้ำมันครับก็ดูจะสวนทางกันนะครับปรากฏว่าในส่วนของเบรนท์นั้นเนี่ยก็ จริงๆเบรนท์เมื่อคืนนี้ยังบวกขึ้นได้นะครับแต่ว่าในตารางนี้ลบลงจริงๆเบรนท์นี่บวกขึ้นไปเมื่อคืน 24 เซนต์นะครับแต่ว่า WTI นั้นเนี่ย ประทานโทษนะเบรนท์เนี่ยลบลงนะครับแต่ว่า WTI นั้นสามารถขึ้นบวกขึ้นไปได้นะครับหลังจากรับข่าวดีจากสหรัฐนะครับ ส่วนดูไบเมื่อวานนี้ปรับลดลงไป4เซนต์นะครับอันนี้ก็เป็นตลาดที่สิงคโปร์เข้าใจว่าน้ำมันสำเร็จรูปเมื่อวานนี้ก็จะปรับลดลงเล็กน้อยด้วยนะครับเอามาปิดท้ายกันช่วงนี้นะครับคุณบวรวงศ์สิงห์อุดม CEO และกรรมการผู้จัดการปตท Global Chemical นะครับก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีภารกิจที่ท้าทายอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากว่าเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิตเม็ดพลาสติก LEPE ที่ต้องหยุดซ่อมนะครับปัญหาน้ำมันรั่วที่อ่าวพร้าวแล้วก็การที่โรงแยกแก๊สหน่วยที่ห้างปตทโดนฟ้าผ่าต้องปิดทำการซ่อมนะครับก็ทำให้บริษัทได้รับผลกระทบ เป็นเม็ดเงินกว่า 2,400 ล้านบาทซึ่งทางคุณบวรวงศ์สิงห์อุดมก็คงจะต้องเข้ามาแก้ปัญหาดังกล่าวนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของราคาทองคำครับ
โซฮอล์เต็มถัง
ทุกครั้งที่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณจะช่วยคุณ
เครื่องไม่พัง ตังเหลือ
คุณจะช่วยชาติ
สร้างรายได้
ให้เกษตรกร
คุณจะช่วยโลก เห็นหรือยังแค่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณช่วยได้ตั้งเยอะ ช่วยคุณช่วยชาติช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดีเร่งดีไม่มีสะดุด
PTT Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น PTT Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
โซฮอล์เต็มถัง
ทุกครั้งที่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณจะช่วยคุณ
เครื่องไม่พัง ตังเหลือ
คุณจะช่วยชาติ
สร้างรายได้
ให้เกษตรกร
คุณจะช่วยโลก เห็นหรือยังแค่เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์คุณช่วยได้ตั้งเยอะ ช่วยคุณช่วยชาติช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดีเร่งดีไม่มีสะดุด
ก่อนจะไปดูราคาทองคำนะครับเงินบาทเปิดตลาดมาเช้าวันนี้แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับ 31.27 ถึง 31.29 นะครับจากที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้ช่วงเย็นก็ 31.32 ถึง .34 นะครับส่วนราคาทองคำที่ตลาดโคเม็กซ์เมื่อคืนนี้มีแรงซื้อเข้ามานะครับทำให้บวกไป8เหรียญ40 เซนต์ ก็ปิดที่ 1,276 เหรียญ60นะครับแต่เช้าวันนี้ราคาทองย่อลงไปเล็กน้อยนะครับทำให้สมาคมค้าทองคำ ก็ประกาศราคาโดยอ้างอิง Gold Spot 1,275 เหรียญ50นะครับแล้วก็ด้วยเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นในเช้าวันนี้นะครับทำให้ราคาเช้าวันนี้ปรับลดลงครั้งแรกนี้50 บาทนะครับหลังจากที่เมื่อวานเบ็ดเสร็จขึ้นไป50 บาทครับเอาละครับหมดเวลาของรายการนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ